โอเคนะครับ ก็ขอยินดีท่านผู้ชมต้อนรับเข้าสู่ช่อง จิงเจ้าบอยนั่นเองนะครับนะ วันนี้พามาเล่นเกมอะไรบอลสามข้อของจินนี่นั่นเองนะทุกนะ หรือว่าเกมจินนี่ของค่าย พี จี นั่นเองนะฮะก็ กลับมาเกมนี้อีกแล้วนะฮะนะทุน สี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะ เดี๋ยวเราดูกันว่าเราจะเล่นได้หรือเปล่ากับจินนี่เนี่ยบอกเลยว่าหลายอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยกูคับแค้นใจกับมันมากเลยเพราะว่ามันด่วนเหลือเกินนะฮะไม่รู้ว่าวันนี้จะได้หรือเปล่า จะเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวเรามารับชมกันเลยนะครับใครที่เข้ามารับชมแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์หรือว่ากด subscribe นะฮะก็ช่วยมากดให้ด้วยเด้อเพื่อที่ว่าผมจะได้มีกำลังใจในการนำคลิปต่อต่อไปนั่นเองนะฮะจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามารับชมกันเลย วันนี้นะฮะผมก็เล่นอยู่ในช่วงเวลาของตัวกลุ่ม bonus time นั่นเองนะฮะ bonus time คืออะไรนะคะ bonus time ก็คือเป็นอ่าตัวกลุ่มที่จะแจ้งตารางเกมแตกนะครับ ซึ่งในตัวกลุ่มเนี่ยก็จะมีการพูดคุยนะ บอกสูตรบอกเทคนิควิธีการเล่นต่างๆนานามากมาย จะมีการแจ้งตารางเกมแตกให้เราได้รู้ว่าเกมไหนเนี่ยแตกดีที่สุดในช่วงเวลานั้นๆนะ เราจะได้เล่นเกมในช่วงเวลาที่ถูกต้องลดโอกาสในการเสียเราลงไปนั่นเอง ใครสนใจที่อยากเข้า ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกได้เลย ไปกลุ่มเฟซกลุ่มถาวรเด้อเจ้า มาพร้อมกันแล้วก็เริ่มเล่นกันเลย ขอจัดกันที่ bet ห้าไปก่อนนะฮะ โอ้ยยังไม่ค่อยชินเลยว่ะเมื่อกี้ไปเล่นเกม combo มาแล้วมาเล่นอันนี้มันรู้สึกแปลกๆว่ะที่มันแตกแล้วมันพึบมันไม่หายอ่ะ <laughs> ที่มันแตกแล้วมันยังอยู่อ่ะเออ <laughs> รู้สึกแปลกๆที่ไม่เลย <laughs> นะแต่ว่าจีนี่นั่นแหละเล่นไปตอนแรกผมจะยังไม่เปิดเทอร์โบนะผมจะอ่าเล่นงี้ไปก่อนเพราะว่าเดี๋ยวถ้าผมเปิดเทอร์โบแล้วเนี่ยมันจะเข้าฟรีอ่ะโหมันเห็นไหมแต่ขนาดนี้ยังไม่ได้เปิดเทอร์โบมันยังเข้าฟรีเร็วอ่ะถ้าเปิดเทอร์โบเนี่ยมันเข้าฟรีเร็วขนาดไหนแล้วมันจะแตกเร็วเกินไปแล้วคลิปผมมันจะไม่ถึงแบบคลิปผมมันจะสั้นอะนะเพราะฉะนั้นแล้วผมจะเลือกอันนี้ให้มันเกลือๆไปก่อนแล้วกันอันแหละเรื่องอันนี้เกลือสุดแล้วผมบอกให้ เรื่องอีกสองอันนี้คือแบบมันแตกหนัก แล้วเรื่องนี้แหละเกลือๆเนี่ย โอ้โหเป็นไง ห้าสิบบาท ได้ไปหนึ่งหมุน ไปต่อ มาไม่ได้ ยังไงยังไงโอเคเฮียหนึ่งบาทได้เป็นยี่สิบหกบาทแล้ว สามสิบสองบาทเหรอ ปึ๊บ อึ๊บโอ้ยได้หนึ่งฟรีโอเคลั่นไปอุ้ยถ้าได้มงกุฎนะเมื่อกี้ อืมไม่ได้ยัง ลั่นเลย ไอ้ที่มึงได้น้อยเกินไปแต่นี่มันก็ได้น้อยเกินไปเพื่อนแต่ไม่เป็นไรเพราะมันฟรีแรกอยู่แล้วไงคือเนี่ยเราไม่อยากเปิดเทอร์โบเล่นนะเราจะเล่นไปอย่างนี้ก่อนเพราะเดี๋ยวผมกลัวที่แบบมันจะเข้าฟรีก็แล้วคือมันจะแตกหนักเกินนะนะเพราะฉะนั้นแล้วผมจะค่อยๆเล่นไปก่อนรอมันแบบสักพักหนึ่งก่อนให้คลิปมันนานๆก่อนแล้วผมค่อยเอาจริงตอนนี้คือผมยังไม่เอาจริงนะเนี่ยผมผมอะปิดพลังของผมแบบว่า เก้าสิบเก้าจุดเก้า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 เปอร์เซ็นต์ เลยเพื่อไม่ให้มันแตกถ้าผมเปิดแค่เปอร์เซ็นต์เดียวนะโอ้โหเรียบร้อย ไอ พี จี โดนผมไปแล้วนะตอนนี้ยังตอนนี้ยังไม่อยากทำมันนะเออสงสารมันบ้างนะเราเราไปแตกกับมันเยอะเกินไปก็ไม่ดีนะหมายถึงตัวผมเองเนี่ยผมแตกกับมันเยอะเกินไปไม่ดีสงสารมันนะ เออนะแต่ทุกคนไม่เป็นไรทุกคนเล่นเต็มที่ได้เลยเอาให้มันล้มละลายได้นะฮะ ยังไง เฮ้ยโอ้ย ยังไง เราจ่ายโอ้ยไม่ได้อะไรกันเนี่ย อืมสิบ ไปต่อ เรายังไม่เอาต่ออ่าเดี๋ยวเดี๋ยวทำให้ดูหน่อยแล้วกันว่าแบบของจริงเขาแบบเล่นกันยังไงอะไรอย่างเงี้ยดูเปิดไปสามสิบ auto ง่ายๆนะทุกคนนะผมเอาจริงเนี่ยคือมันไม่ได้เอาจริงที่การกดเว้ยมันอยู่ที่ว่าผมจะ จะจะโทรสั่ง พี จี หรือเปล่าเออผมโทรสั่งมันได้เลยเพราะว่ามันกลัวผมนะเพราะว่าตอนที่มันเปิดบริษัทเนี่ยผมก็ให้คนมันให้มันกู้เงินไปเปิดนะครับ เป็นไงมาอีกแล้วไอ้เหี้ยเข้าฟรีเร็วทีกูโม้เลยนะถ้าไม่เข้าฟรีมันก็จะอีกอารมณ์นึงนะ เออแล้วคือมาแค่ฟรีเดียวจากนั้นมันก็หายไปหมดเลยไอ้สัตว์ดีๆหน่อยไปยังไงต่อเคมาหกรอบสุดท้ายยังไงอะโอ้โห scatter สองตัวปั๊บปั๊บปั๊บ เป็นไงบอกแล้วว่าแบบเฮ้ยแบบไม่อยากเอาจริงหรือไม่อยากอะไรเลยคือแบบสงสารเนาะก็แบบสงสารนะไม่รู้ว่าทำยังไงอ๋อเราเลือกไว้เดินทางแล้วกันนะเออถ้าต้องแตกก็แตกไม่เยอะหน่อยเพราะว่าเมื่อกี้ผมเผลอปล่อยพลังไปแล้วถ้ากดคูณเข้าไปเนี่ยเออมันจะได้เป็นเป็นแสนเป็นล้านนะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้แหละ อือ ไป วายเมื่อไหร่จะมาไอ้เหี้ยกูไม่เห็นวายเลย ผมไม่เห็นหน้าวายเลยสัตว์ วายอยู่ไหน <laughs> โอ้แล้วมาสักช่องแรกเลย มาทำนี้อะไรวาย วาย อ้าววายมาวายตับตึกน้ำยิ่งไหลนึกนึกถึงวายวายอ้อวายมาดังน้ำดึกน้ำยิ่งไหลลืมนึกถึงวายวายอ้อ พายเรือไปชี้เหี้ยอะไร โอ้เหี้ยเลย <laughs> สามเอ็ดบาทเนี่ยนะโอ้โห เฮ้ย กูหมุนมุกโมแล้วนะเพื่อนอ่ะเดี๋ยว ปิดเทอร์โบไปก่อนแล้วก็หมุนไปก่อน เห็นไหมบอกแล้วผมไม่อยากใช้พลังผมใช้พลังคือมันจะเข้าฟรีไปเมื่อกี้ตอนมันเข้าฟรีไปปุ๊บผมก็ปิดพลังกับผมไม่ให้มันแตกคือถ้ามันแตกมันจะเกินไปไงทุกคนผมก็แค่อยากมาโชว์ให้เห็นเฉยๆว่าแบบเฮ้ยเข้าฟรีแล้วมันจะเป็นยังไงอะไรอย่างนี้อยากทำอยากบังคับเข้าฟรีได้ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยคือมาโชว์อะไรอย่างเงี้ยเออเข้าใจป่ะ อืมอืม อ่า เออ อ่านี่ ห้าสิบ ไปดูนี่ดูนี่ดูของจริงนี่โดนเปิดไปเลยเปิดไปเลยเปิดประเด็นปั๊บปั๊บ ยังไงฮะ ยังไงยังไงยังไม่ขึ้นยังไม่รอดยังไม่ได้ยังไม่มายังไม่ขึ้นนะฮะปั๊บปุ่มเพียวโอ้โหตึบอืมเตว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 โอ้ยเยี่ยมมาเป็นตัวอะไรวะเนี่ยเจ ยังไงเอ๊บโอ้ย สองตัวอีกแล้วสามตัวไปสามตัวสามสามสามโอ้ยเยี่ยมมาแล้วเอาแล้วจีนี่เริ่มเริ่มเล่นกูแล้วไง มึงเล่นเริ่มเริ่มเริ่มมึงเริ่มเหิมเกิมกับกูแล้วไง มึงกล้าขนาดนั้นเลยเหรอมึงกล้าดูดกูเลยเหรอมึงเจอกูหน่อยเจแม่โอ้มึงได้รู้กันแล้วของใครเอาของจริงดูดูดูแล้วจำแล้วเอาไปนำไปใช้ดูที่หนึ่งนี่เห็นไหมเปิดมาเลยหกสิบบาทปั๊บมาอีกแปดจาสตางค์มาอีกห้าบาทตึ๊บตับตึ๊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 บมาต่อต่อ ยังไง อุ้ยโอ้โหว่าได้ โอ้ยสี่สิบบาทโอเค เจว่ะสี่สิบบาทไปมงกฎ ราชกุมารียังไงเอ้ย โอ้ยสวยงามโอ้ยสามสิบหกอ้าย scatter มาขวางทำเหี้ยอะไรเราเมื่อกี้ โอ้ถ้าเมื่อกี้ลาดโอ้ยเหี้ยไม่มีวายเหี้ยนี่ก็ไม่มีวายถ้ามีวายตัวนี้มึง นะ แม่งเอ้ยไปต่อ เออเอา เข้าไปเอาเข้าไปเอาเข้าไปดูเข้าไป โดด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  แหมต้องต้องให้เอาจริงตลอดต้องให้เอาจริงตลอดใช่ป่ะแบบต้องแบบให้เล่นมึงอย่าเล่นเล่นกับกูนะมึงต้องให้กูเอาจริงใช่ไหม พี จี ฮะเจนี่มึงพูดของกูมา เลือกอันบนดูว่าอันบนเนี่ยผมแทบไม่เลือกเลยนะผมอยากรู้ว่ามันเป็นยังไงวะเพราะไม่ได้เลือกนั้นมาอ่ะถ้าเข้าอีกรอบหนึ่งผมจะเลือกให้ครบเป็นสามอันไปเลย เดี๋ยวเลือกอันบนด้วยอยากรู้ว่าอันบนเป็นไงเพราะว่าไม่ได้เลือกนานแล้วแล้วก็ไม่แค่ว่าจะไม่มีใครเลือกด้วยนะผมไม่รู้ว่ามันแตกยังไงด้วยซ้ำไปลืมไปหมดแล้วปกติเลือกแต่ไม่คูณเพิ่มก็ไวเดินทางเลือกอยู่สองอันนะ อ้าวแต่สงสัยไม่ได้เลือกแล้วล่ะกูไอ้เหี้ย ดีๆหน่อยอย่าอย่าอย่าได้ยินไหมว่าอย่าอย่า เออต้องให้แบบเออต้องให้แบบให้สั่งให้สอนเห็นไหมมาเลยรางวัลก้อนโตเปิบเห็นไหมมาอีกดอกห้าสิบบาท อืมอืมเน้นไปเน้นไปเน้นไปแล้วเน้นมา นั้นนี้นั้นมานึดตึ๊ดงึดโอ้ยเหี้ย เอาสองตัว ว้า เฮ้ยแต่ว่าแต่วายมันไม่เกิดแล้ววายเต็มแถวอ่ะมันไม่มาเลยมารอบเดียวเองมั้งเนี่ยมันมาน้อยจังอ่ะ อืมหก ห้าสี่สามสองหนึ่งปุ๊บโลนโอ้ไม่ได้ ไปช้าๆในพระเล่นงาน <laughs> ยังไงฮะพี่พีกูเข้าฟรีไปสองรอบแม่งแทบเหมือนไม่ได้เข้าเข้าไปทำไมก็ไม่รู้ไอ้สองรอบเมื่อกี้ อืม อ่าฮะ อ่าฮะ อือฮะ อ่าฮะ Help me please Help me Scatter help me please Help me please Scatter เอ้ยไปอยู่ไหน Help me please อยู่ไหนจ้าเร็วละมา อายา โอ้ยสิบสองมาได้จ้า จ้า อ้า อ้าอยู่ไหนโอ้ยเหี้ยสองตัว อยู่ไหน อยู่ไหน scatter อยู่ไหน โอ้ยเอ้ยไม่ได้ว่ะพออยากไม่อยากเลยละแม่งหัวร้อนตั้งแต่จริงๆหัวร้อนตั้งแต่ปีแรกก็เก็บอาการอยู่ไอ้สัตว์ มันไม่มาเลยอ่ะไอ้ปีแรกก็ได้ไม่ถึงร้อยปีสองแม่ไม่ถึงร้อยอะไรมึงเนี่ยทำอะไรพี่ ทีนี้หุยหาเอ้ยพอไปเล่นพอเลิกนะครับ ก็โอเคนะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมขอตัดจบแต่เพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะครับถ้าใครชื่นชอบก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยเพื่อที่ว่าผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะฮะถ้าใครที่สนใจที่อยากจะเข้ากลุ่มมนัสไทม์ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกที่เพื่อเข้ากลุ่มมนัสไทม์ได้เลยผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้นะวันนี้ผมจิงเจอร์บอยขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า bye bye ครับ ผม